ตอนแรกนี่ดีใจกว่าเดิมนะครับ เพราะว่านึกว่าคนกรีดผม จริงๆเขากรีดอาโป <laughs> เราก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่าเขามากรีดผม อย่างนี้ครับก็รู้สึกดีใจนะครับ ตอนที่ผมมาเปิดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นมิติใหม่ของการขาย แต่เราก็ยังไม่ทราบว่ายอดขายจะออกมาเป็นยังไง พอผมก็พยายามจะบอกท่านอธิบดีว่าท่านปลัดว่าอย่าให้เสียหน้านะ อย่างน้อยต้องให้ได้พันล้านนะต้องไงต้องให้ได้ สุดท้ายออกมาพันห้าร้อยล้านครับ ซึ่ง ประทับใจมากนะครับ ผมคิดว่าเรื่องที่เราทำอยู่เนี่ยมาถูกทางแล้วครับ เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงของการค้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมว่าสิ่งที่เราจะเห็นต่อไปเนี่ยก็คือรูปแบบของการค้าขายผ่านอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งจริงๆผมก็ตามมาตลอดนะครับ ทางจีนผมเห็นมีผู้หญิงจีนคนหนึ่งสวยๆนะครับ ขายของได้โอ้วันเป็นร้อยล้านเลยนะฮะก็รู้สึกเออดีใจว่าเออรูปแบบที่เราที่กระทรวงพาณิชย์นำมาทำเนี่ยลักษณะเดียวกัน แล้วเราก็คงจะนำเรื่องนี้ไปทำต่อ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลจากเรื่องนี้ว่า อยากซื้ออะไรอยากขายอะไรใครได้ยังไงก็จะเป็นเรื่องที่ที่เราจะได้นำไปขยายความต่อนะครับจริงๆแล้วข้อมูลที่ผมได้รับก็คือว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเครื่องสำอางครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอาหารและเครื่องดื่มนะครับส่วนที่เหลือก็มีแฟชั่นบ้างสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีสินค้าก็แตกกระจายไปนะครับครับผมก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมาถูกทางแล้ว แล้วก็จะเหมือนที่ผมบอกก็คงจะเป็นทิศทางต่อไปที่จะทำก็จะให้อาโปมาช่วยขายด้วยฮะ
ใช่โดยเฉพาะตลาดจีนใช่ไหมคะที่มองไว้กับการเข้าไป
ครับคือจีนนี่เป็นตลาดใหญ่ครับ ถ้าเกิดใครตามข่าวก็จะเห็นว่าทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเราเองกับพยายาม ได้มีการเรียกสถานทูตจีนมาพบนะครับ แล้วก็พยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้องคืออยากจะให้คนไทยกับคนจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีครับ เราก็อยากเห็นว่าการค้าขายระหว่างไทยกับจีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและเป็นอนาคตของไทยด้วยซ้ำเพราะประเทศจีนเนี่ยจะขยายตัวไปเยอะเขามีพันกว่าล้านคนนะครับ เรามีหกสิบกว่าล้านคน ถ้าเราเก่งพอเนี่ยเราต้องขายให้เขาได้พันกว่าล้านคน อันนี้คือสิ่งที่อยากฝากบอกนะครับ น้องๆต่างๆที่ตามมาโปเนี่ยก็อยากจะบอกฝากว่าไปเรียนภาษาจีนเยอะๆครับ จีนยังไงก็ต้องเจริญแน่นอน แล้วก็ลองดูว่ารูปแบบการค้าขายอย่างไร คนไหนอยากรวย คนไหนอยากโตเนี่ยเราต้องฝึกกันด้วยความเก่งนะครับ ประเทศไทยเนี่ยอยากให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยยึดรูปแบบดูวิธีการดูว่าเขาทำยังไงเราผมก็อยากเห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยรวยๆกันเยอะๆนะครับมีความสุขกันเยอะๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากอยากให้เห็นครับผม
ที่บอกให้อาโปช่วยก็คือทางเราได้ร่วมมือกับซีรีส์ชายด้วย
ใช่ครับฮะครับผมซีรีส์ชายเนี่ยเท่าที่ทราบที่ทราบมาเป็นซีรีส์ที่อาโปเองมาเลือกสินค้าไทยเข้าไปอยู่ในในซีรีส์ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตาม แผนงานของรัฐบาลที่จะให้เกิดขึ้น ก็ต้องฝากให้ อาโปเนี่ยดื่มของเยอะๆนะครับ โชว์โชว์สินค้าไทยเยอะๆหน่อย ของไทยจะได้ขายได้เยอะๆหน่อย เราเราต้องดูเลียนแบบของเอาตรงๆนะอย่างเกาหลีเนี่ยฮะเราดูซีรีส์เกาหลีเราก็เห็นว่าเออคือเขาดื่มอะไรก็ใช้อะไรเราก็อยากจะทำตามขณะเดียวกันเราเองก็อยากจะมี ดาราอย่างอาโปเนี่ยซึ่งเป็นที่นิยมในในต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะช่วยในการขับเคลื่อนสินค้าไทยและเป็นเป็นเหมือนกับทูตการค้าของไทยระดับหนึ่งที่จะขายของไทยด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับครับผม
ขอให้อาโปอัปเดตนิดนึงว่าเล็งสินค้าอะไรไว้บ้างกับซีรีส์ชายเบื้องต้นเล็งๆอะไรไว้บ้าง
ครับ ครับ ครับผม
จริงๆมีหลายอย่างเลยที่เล็งไว้แล้วก็คือต้องบอกว่าตอนแรกอะซีรีส์ชายจะเป็นในรูปแบบหนึ่งในยุคหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเราทางทีม Be On Cloud เนี่ยได้ปรับบทปรับยุคใหม่เพื่อให้มัน เข้าเข้าถึงคนได้กว้างขึ้นเข้าถึงคนได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นประกอบกับผลิตภัณฑ์ของของไทยกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยที่ดีอยู่แล้วเนี่ยได้สื่อสารไปทั่วโลกให้เขาได้เข้าใจว่าโอ้โอเคไทยมีดีแบบนี้นะก็เหมือนกับวันเนี้ยที่แค่มี เค โอ แอล มาช่วยกันไลฟ์อ่ะก็ขายไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคือผมรู้สึกว่าอันนี้มันมันเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากแล้วซึ่งเรื่องชายก็มีเป้าหมายแบบนั้นเหมือนกันที่ทำให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอะไรเงี้ย
ฝากให้ท่านรัฐมนตรีฝากร่วมกันกับอาโปแล้วกันค่ะว่าติดตามซีรีส์
ครับก็ช่วยกรุณาติดตามซีรีส์ชายนะครับทั้งทั้งไทยและในต่างประเทศนะครับ ก็อยากให้ดูหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดประโยชน์อยากให้อยากให้ดังเหมือนหลานมากครับ <laughs> เพราะว่าจะได้มีคนดูเยอะๆ แล้วก็จะได้ขายของได้เยอะๆนะครับ ผมเอง
ไมโปครับไมโป
ครับอะไรฮะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่อโปไม่ไม่อโป
ไม่ ไม่อโปนะครับครับผมครับนะฮะช่วยดูนะครับครับผมขอบคุณครับทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่อาโปชื่อเต็มๆว่าไม่อาโป
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่
อ๋อ อ๋อไม่
ไม
อ๋อโทษทีโทษที ครับ อ๋อครับผมได้ครับครับผม ไม่อาโปใช่ไม่อาโป
โปมาแต่มา
คน อ๋อครับผมครับ ครับ